EP 2นั่นเอง เดี๋ยวมา โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ไปขี่บักหน่อยนะ เครื่องบักหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงภูเขานะฮะ นี่ประมาณนี้ โอ้โห สูงเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวหาวิธีลงก่อน ขึ้นมาทำไม โอ้ยทุกคนครับเจ็บมาก โอ้โหฮึบอุ้ย ชึบ
ฉันอยู่ว่าออกใหม่เหรอ
โอเคนะครับอึบอ่ะอึบอ่ะชึบชึบฮึบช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 ึบโอ้ทำไงดีครับน้องขุดเหล็กดีกว่าขุดเหล็กดีกว่าขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็กขุด
โอ้ EP 4ออกมาแล้ว
ขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็กโอเคนะครับตอนนี้
มาเป็น impostor หรือไม่
โอเคนะครับ ตอนนี้ขุดเหล็กอยู่ ตอนนี้เหล็กก็หาง่ายหน่อย แต่ผมไม่อยากขุดอ้อโฆษณา
งั้นอย่างนายก็คือ impostor งั้นเหรอ
โฆษณาทุกคน
อ้าวไม่ใช่หรอกเหรอ
ชุบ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 ให้ดูโฆษณาไปเลย
วาดอะไรอีกแล้วน่ะ เอ๊ะนายก็มีปากเหมือนกันแค่เติมปากก็เป็น impostor แล้วเหรอไม่เข้าใจเลยแฮะ
โอ้โหลึกโคตร แต่มันก็ไม่ลึกมาก
ไหนกันละเนี่ย
ขึ้นก่อน
ให้ช่วยไหม
คี
พวกนายเนี่ยขยันกันจริงๆเลยนะเห็นทำ quest กันทุกคนเลย เอาล่ะมาส่งแค่นี้นะบ๊ายบาย
อึบจึบ
ต้องรีบกลับไปหาเจ้าเหลืองแล้วล่ะ
ฮึบ ชึบ ชึบ
เฮ้
อุ้ย
ให้ตายสิก็เป็นแบบนี้เกือบโดนบีบเข้าแล้วไหมล่ะ แล้วจะเปิดยังไงล่ะเนี่ยเอ้ยฉันไม่เป็นด้วย
ฮึบฮึบฮึบ
อะไรมาสะกิดหลังเราเนี่ยคันชะมัดเลยแฮะ เอ๊ะเป็นนายเองงั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยนี่อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรกับขาฉันน่ะ
ชุบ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 
อะไรกันจะนวดหัวงั้นเหรอโอ้ยพอได้แล้วนะไม่เอาแล้ว
ทางง่ายผมไม่รู้ผมจะกระโดดทำไมนะทุกคนเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
เย็นก่อนสิ
ดูดีนี่
ร้องไห้นะไม่เอาอย่าร้องไม่นะ
ขุดถ่านได้เยอะเลย
นายสามคนมาพอดีเลยช่วยกันหน่อยสิ
ชึบ ชึบ ชึบแล้วใครล่ะเนี่ย
ฝันไปหรอกเหรอเนี่ย ประหลาด เวลาเจ้าอมองลงบันได สภาพอากาศวันนี้จะมีแดดออกแล้วนะคะ หิมะที่ปั้นไว้ก็คงจะเริ่มละลายแล้วสินะ จริงสิหิมะของเจ้าหลิวที่ปั้นไว้ก็คงจะ ละลายแล้วสินะ เอ๊ะ มาจากไหนกันเนี่ย นี่น่ะเป็นเพื่อนของเธอหรือเปล่า ข้างนอกน่ะ อ่ะ มีปากด้วย เอ๊ะ นายกลัวงั้นเหรอ สุดยอด พยายามจะเคี้ยวใหญ่เลยแฮะ บางทีอาจจะหิวก็ได้ ลองให้ดูหน้ากระป๋องบ้าง
โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว โอ้โหทุกคนพี่โต
ท่าทางจะอร่อยนะ
นี่นะ
ขี้อ้อนกว่าที่คิดแฮะ
ฮึบโอ้ ทำไมทุกคนโอ้ดูดิ โอ้ดูดิ ฮึบฮึบฮึบผมรู้แล้วว่าทำไมเป็น EP 3 EP นั่นเอง ดำดีดำดำพี่โต ทุกคน ไป นี่คือเปาะที่ผมเอ้ยคือเกาะค่ะไม่ใช่เปาะ
ยูฟ้าช่องยูฟ้าอยู่ไหนวะ
คือเกาะที่ผมมา
อ๋อ
โอเคนะ
นี่ไงชีวิตรอด
ฟิว
EP 1
โอเคนะครับ
อันนั้น EP 2เหรอ
ยังไม่ได้ลง
ไม่มีคนกดไลค์เลยล่ะ
ชุบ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 
เรากดไลค์ได้นะยู
โอเคนะ กินก่อน โอ้โหทำไมกินบ่อยจัง
ครั้งต่อไปว่าจะดูช่องแก
ชึบ
กินเบาจังวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแวบแวบ ลา ร้องเพลงไปเลย โอ้ย ชุบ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  ชุบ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  ชุบ โอ้อึบอึบ อึบอึบอึบอับ ไปทำต่อ โอ้ตอนนี้เข้าป่าแล้วนะครับทุกคนโอ้โหดูดิเข้าป่าแล้ว น่าจะเดินทางมาไกลแล้วนะ ตอนนี้ได้ก็เข้าป่าอยู่แล้ว ตอนนี้จะเอาจากป่าอยู่ฝั่งนู้นมั้งฝั่งนู้นไม่รู้ว่าออกจากป่าปะ แต่มันน่าจะโล่งนะ ตอนนี้นะครับก็ จะผ่านศูนย์กลางของป่าไปแล้ว ตรงนี้คือศูนย์กลางของป่านะ โอ้ยโฆษณา โฆษณา3รอบแล้ว อุ๊บอุ๊บว่ะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ ผมจะไม่ฆ่าหมาป่าเดี๋ยวมันไล่กัด แบบ ไม่ใช่ ไม่ตีหมาป่านะฮะโอเคไม่ตีหมาน้อย มันวิ่งหมาน้อยไปละ โอเคนะครับตอนนี้ก็คือศูนย์กลางของ ป่า ทางไหนวะ มีทางขึ้น ขุดดินนะ คุณชอบ ผมมีคำถามนะครับ ระหว่างเกม Minecraft กับ Mini World คุณชอบอันไหนเหรอครับ โอเคไปต่อที่มัน ตอนนี้ที่ขุดอันนี้ใกล้พังแล้วเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ แล้วดาบยังไม่ได้ใช้อะไรเลยดูดิ เมื่อไหร่จะเจอเหล็กครับทุกคนไม่เอาเขาทำอ่ะเด็ ถ้ามีแค่นี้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  ไปต่อ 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 ไปต่อไปต่อไปต่อ แบตเท่าไหร่โอ้แบต
ยูบีที่สองแล้ว
ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อไปต่อ ไม่ตายเราเวลดอกของไม่ได้อีกครับทุกคน ไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อ ไป ไปต่อไปไปต่อ ไปต่อโอ้โหทุกคนใกล้มืดแล้ว ดูสิเอาเผยนั่นไงนั่นไงใกล้มืดแหละก็ถึงว่า EP นี้จะจบแล้วสิเพราะเอาวันที่2คือ1ในจริงแล้วเนี่ย ก็จบคลิปแล้วสิ เข้าป่าแล้วนี่ โอ้จะเข้าไปเร็วครับทุกคน ดูก่อนกินก่อน ชุบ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  เดี๋ยวให้มันมืดกว่านี้อ่ะวางนอนได้ไหม โอเคนะครับขอนอนก่อน แป๊บหนึ่ง โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอ EP หน้า EP สุดท้าย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้คลิปนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ